โดนจิตวิทยา
ระดับกี่ขวดก็ได้นะแต่ครั้งเดียว
แต่แต่พอใจแล้วบอก
กูกลัวขวดนี้อยู่เลย ก็ยังไม่ถูกอ่ะ
ไม่ไม่เราเราเรา
ไม่ก็จะก็จะหยุดอ่ะ
หยุดยัง
หยุดพอ
ถูกสอง
โอ้ย
เบอร์ ไม่ถูกเลย
รอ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 
เพราะว่าผมถูกหมด
กลับครบรอบอ่ะ ถูกหนึ่ง
ฮะได้ไง
โอ้ ถูกสาม แต่จำไว้หรือเปล่า
สาม เฮ้ยไม่มั่ว ไม่มั่ว
เอ๊ะลังเลถือนะ เอ๊ะ
ลังเลอยู่
มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ ถูกสอง
โดน
มั่วละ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 
พอละ
อันนี้ ถูกสามอยากอยากถูกหมดทุกคน
นี่ไงบอกแล้ว
ยังไงนะยังไงนะเมื่อกี้ อ่าโอเคนี่
โอ้โหคนเก่ง
นี่อะไรอ่ะ นี่อะไร
เทียนหอมครับ
เอาไปจดเอาไปจดในโรงแรมได้ ไหนลองลอง test หน่อยลอง test หน่อย
มันมา
แล้ว
อันนี้มันเป่า
ลองดมดมดมดูได้
ไม่ใช่มันมันเป่าอากาศนะเป่าอากาศนะ มันเอาไว้ฉีด
ได้
อ๋อ
จะได้กิน
กินไปเดียว กินไม่ใช่เลยอ่ะ
ก็ฝากเชียร์พวกเราธีราทรไฟท์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับตามนั้นครับ เชียร์นะครับผมครับ
ครับก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับเอาเข้ารอบ final ให้ได้ครับ
ทำเต็มที่ที่สุดครับที่สุดที่สุดที่สุดครับ ได้ผมเลย ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับขอบคุณครับ แล้วมึงจะส่งต่อไหมก็พูดคนเดียว